สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะเบอร์โทรติดต่อนะคะ สาขาระยอง 0634539224 สาขาลำปาง 0813662756 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางพูนเสมอแทรคเตอร์มีจัดส่งอยู่ 1 รายการนะคะ เป็นรถรุ่น L4018 SP นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคิวจัดส่งรถรุ่น L4018 SP ไปพร้อมกับอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานหลังเป็นตัวตัดหญ้าของสยามสโตร่าขนาดวงตัด1เมตร20นะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ วันนี้กุ้งจะพามารีวิวรถก่อนการจัดส่งว่ารถเราสวยยังไงนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ให้เก็บสีไปสภาพเดิมๆนะคะ รถค่อนข้างสวยเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถไถมือสองปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ กุ้งแนะนำเลยนะคะ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะเนี่ยดูเลยสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยรถสภาพตรงปกแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ และมีรถส่งแน่นอนนะคะ รถของร้านเราเนี่ยร้านเราเปิดมากว่า 10 ปีแล้วนะคะ มีรถลูกค้าซื้อซ้ำตลอดนะคะ แล้วก็สำหรับ FC ท่านใดหรือลูกค้าท่านใดซื้อรถร้านเราไปแล้วนะคะ ชอบอยากบอกต่อมีเพื่อนมีญาติอยากซื้อรถนะคะ กุ้งมีค่าแนะนำให้แค่โทรมานะคะ 0634539224 เรามีค่าแนะนำให้สำหรับ FC ด้วยนะคะ นี่เลยกุ้งสำหรับมาตรฐานพูนเสมอแทรคเตอร์ก่อนการจัดส่งนะคะ เราจะมีเช็คระบบไฟนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนกรองทุกกรองทุกคันนะคะ กรองไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็กรองไฮดรอลิกนะคะ ลูกค้าไปถึงสามารถใช้งานได้เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อได้ทั้ง2สาขาเลยนะคะ ติดต่อได้ทั้งสาขาระยองและสาขาลำปางนะคะ ลูกค้าสำหรับร้านเรานะคะ ลูกค้าลองดูนะคะ กุ้งพาดูสภาพภายนอกอย่างเดียวเพราะว่าระบบเครื่องไม่ต้องสนใจละ เพราะว่ากุ้งทำส่งไปละ ลูกค้าสั่งซื้อละ ก็อยากจะให้มั่นใจลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย รถตรงปกแน่นอนค่ะ ลูกค้า สวยขนาดนี้หาได้ที่ไหนสำหรับคนที่เป็น FC เราก็จะรู้เลยว่ารถร้านเรานะคะเก็บค่อนข้างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สวยด้วย แต่ถ้าลูกค้าอยากจะเข้ามาทดสอบระบบก็ปัก Google Map ได้เลยนะคะ ปักหมุดที่ Google Map พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ ส่วนสาขาลำปางพิมพ์คำว่ารถไถมือ2ลำปางนะคะ ขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ หรือโทรสอบถามทาง 0634539224 สำหรับวันนี้กุ้งต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านในการติดตามรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ